ละเว้นเกณฑ์ทหารปี 2567 ต้องรู้นะครับ การตรวจโรคขอใบละเว้นทหารจะต้องทำอย่างไรไปที่ไหน คอนเทนต์นี้มีคำตอบ ก็คือถ้าจะตรวจโรคประจำตัวนะครับสำหรับผมนะผมไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพเนาะอยู่แถว อนุสาวรีย์ชัย แล้วทีนี้ผมก็ไปเพราะว่าผมเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเป็นหอบมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปขอใบรับรองแพทย์อย่างจริงจังสักทีซึ่งวันนั้นนะครับผมก็เข้าไปขอใบรับรองแพทย์ซึ่ง ก่อนหน้าที่ไปเนี่ยเราก็ไม่มีผลการรักษาเกี่ยวกับการเป็นหอบมาก่อนเพราะว่าเราไม่เคยเข้าไปตรวจจริงจังอะไรเลยวันนั้นนะครับผมก็เข้าไปเริ่มต้นเลยนะก็คือคุณไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็ ไปกรอกประวัติอะไรให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ขั้นตอนที่2ก็คือไปบอกกับเคาน์เตอร์ที่มีพยาบาลซักประวัติเนาะเขาจะถามว่ามาขอใบรับรองแพทย์เนื่องจากตัวเองเป็นอะไรก็บอกไปว่าเราเป็นอะไรเช่น กระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยหรือว่ากระดูกสันหลังคดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้หมอเขาเอ็กซเรย์หรือ เป็นหอบเป็นหืดอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่ง ตัวผมเนี่ย ทีนี้พยาบาลนะครับก็จะให้เราเนี่ยไปพบคุณหมอพอเราไปพบคุณหมอปุ๊บคุณหมอเนี่ยตอนที่ไปครั้งแรกเนาะคุณหมอก็จะถามว่า มาขอใบรับรองแพทย์เนี่ยเป็นหอบแล้วมีผลรักษาไหมทีนี้ผมก็บอกว่าไม่มีทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าจะได้รับใบรับรองแพทย์จะต้องเป็นหอบ จริงๆซึ่ง ถ้าเราไม่เคยตรวจนะครับเขาจะให้เราเนี่ยไปเป่าปอด ทีนี้ วันนั้นนะครับที่ไปคุณจะไม่ได้เป่าปอดในวันนั้นเลยนะครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาเหมือนแบบว่าทุกคน มีธุระกันหมดเขาก็จะนัดมาสัปดาห์หน้าเนาะ ทีนี้พอขึ้นไปที่แผนกปอดโรคปอดปุ๊บ พนักงานที่อยู่ข้างในเนาะเขาก็จะถามว่ามีคลินิกนอกเวลาอยากมาเป่านอกเวลาไหมนอกเวลาก็คือช่วง 4:30 นเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณเป่าในเวลานั้นนอกเวลาก็คือจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกประมาณสัก500จากค่าบริการตอนแรกเนาะมัน400บาท ทีนี้ผมก็เลยขอเป็นเป่าในเวลาละกันเพราะว่าไม่รีบเหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือนอะไรอย่างนี้ทีนี้เขาก็จะนัดเราในสัปดาห์ต่อไปประมาณสักอาจจะ2สัปดาห์ประมาณนี้พอ2สัปดาห์ปุ๊บเราก็มาเป่าปอดนะครับพอมาเป่าปอดปุ๊บคุณหมอก็จะให้ไปที่ แผนกโรคปอดเหมือนเดิมแล้วเราก็ไปเป่าปอดเลย ทีนี้นะครับเราก็จะได้ผลเป่าปอดใช่ไหมแต่ว่าวันนั้นน่ะถ้าเราเลือกแบบว่า หมอนัดอย่างเงี้ยเขาก็จะนัดมาฟังผลอีกสัปดาห์หนึ่งซึ่งถ้าใครอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วไม่รีบเนาะก็คือสามารถที่จะเลือกมาฟังผลอีกสัปดาห์หนึ่งได้หรือว่าถ้าใครรีบก็คือแนะนำว่าให้ เป่าปอดในเวลานอกเวลาละกัน เพราะว่าจะทำให้คุณ เรียกว่ายังไง ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าผลออกมาว่าเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีแล้วก็อย่าลืมไปหาโรงพยาบาลใกล้บ้านของตัวเองก่อน ที่จะมาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพ ผมเห็นบางคนเนี่ยมาขอใบรับรองแพทย์นะครับทางที่ตัวเองอยู่พิษณุโลกอะไรอย่างนี้ โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ มีลองไปหาดูที่เข้าเกณฑ์การขอใบรับรองแพทย์นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ